โหสู้ตาเหรอสู้ตาเหรอโอ้โหยิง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  อ่าฮะโอ้ยโยนใส่ไม่ได้ เจ็บอันนี้เล่นไม่ได้ลูกโยนอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนฮึ <laughs> มาเข้ามาข้างในนี่ของเล่นเยอะแยะเลยค่อยๆเดิน กู๊ดเก๋มาอยู่ตรงนี้แล้วทำไมกู๊ดไปอยู่อย่างนั้นน่ะ บอกพี่เล่นด้วยไหม ฮะพี่เล่นด้วยไหม บอกพี่มิกพี่เล่นกับพี่เปล่าพี่กู๊ดเปล่า ชวนชวนกวักมือชวน พี่กู๊ดบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย จุ๊บด้วย ทางนี้ เก๋อยู่นี่นี่
ไปจากไหนได้บ้างดูไปหน่อย
ดิดินี่นี่ในตู้เย็นมีซื้อไว้แล้วในตู้เย็นมี ในตู้เย็นมี ไม่ต้องรีบในตู้เย็นมี
ขอขอเก็บในตู้เย็น
<laughs> จะออก มาเดี๋ยวเอาให้มาดิมามามา ออกได้เปล่า ออกได้เปล่า ขี้โกงอ่ะขังตัวเองอ่ะ มามามาออกออกออกครับครับไหนบ๊ายบายกับจุ๊บพี่เก๋ก่อน บ๊ายบายกับจุ๊บก่อนได้ได้ใจจดใจจ่ออยู่กับไอติมอึ๊บอึ๊บอู้ ไปเอาที่ตู้เย็นให้แม่ให้แม่ ให้แม่เอาให้ไปโน่นโน่นไปแม่มาแล้วนู่นไปไป ไปเดินไปหาหน่อย ดูครับด้วย เห็นจ้ะครึ่งอัน
กินไม่อาบน้ำ
บ๊ายบาย นั่งกินบนโต๊ะเลยได้ได้ค่อยๆปีนอ่ะอึ๊บ อืม อืม โอ้โห สบายสุดๆเลยนะ กูขอกินไอติมก่อนนะ ระวังตกไม่ได้ โอ้โห ถ่านหมด <laughs> ไม่มีถ่าน ใช่เปล่า <laughs> อ่ะโอ้ย เล่นเลย ไม่เป็นไรไม่ว่า เมื่อก่อนตอนเล่นของเล่นก็จะโดนบ่นไงตอนเทอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เทเลยลูก เล่นเลย ไม่ต้องเกรงใจ แล้วเดี๋ยวตาก็ให้ยายช่วยเก็บเนาะ ชอบเปล่า ฮะ ชอบเปล่า?